บอกตามตรง ไม่ว่าเจ้าจะยินยอมหรือไม่ เจ้าต้องแต่งงานกับรัชทายาทเท่านั้น บุตรีสกุลหวาง นับจากวันถือกำเนิดถูกกำหนดเป็นว่าที่ฮองเฮา เจ้าหรือข้า แม้แต่ท่านย่าเจ้าหรือท่านทวดก็เหมือนกันชะตาถูกกำหนดให้ยืนอยู่ข้างฮ่องเต้
แต่อาอู อยากจะอยู่กับคนที่รักเท่านั้น
คนที่รักเหรอ
สิ่งนี้พี่จือฐาน ได้มอบให้ข้าเป็นของแทนใจ ในชีวิตนี้ ข้ากับพี่จือฐาน จะไม่แยกจากกัน
เหลวไหล เอาอู งั้นเจ้าควรรู้ว่าถ้าเป็นเช่นนี้ เจ้ากับข้าก็ไม่ใช่ญาติกันอีกแต่จะเป็นศัตรู
สกุลหวาง ได้เป็นฮองเฮามามากแล้วขาดอาอู่คนเดียวจะเป็นไร ท่านอา ท่านควรรู้ดี ความหนาวของบัลลังก์ความทุกข์ของฝ่ายใน แล้วทำไมถึงให้ข้าเดินซ้ำรอยนั้น
บุตรีสกุลหวางต้องแบกชะตาของบ้านเมือง หรือว่า เจ้าอยากให้จือฐานแทนที่จือหลง แล้วให้เซี่ยกุ้ยเฟย มาแทนที่ข้าเหรอ
อาอู่ไม่เคยคิดเลย ท่านอา ขอแค่ได้แต่งงานกับพี่จือฐาน ข้ายอมไม่เป็นบุตรีสกุลหวาง
บัดซบ
ฮองเฮา
ท่านแม่